โอ้ยังไงเนี่ยพี่เราเอาไงต่อล่ะทีนี้
เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จแล้วไปกินข้าวป่ะเนี่ยมันก็จะสิบเอ็ดโมงคนจะเยอะเดี๋ยวรอสักพักนึงก่อน
หิวข้าว หิวข้าวแล้วเนี่ยพี่กาแฟแก้วเดียว
อุ้ย ซื้อโทรศัพท์ป่ะ
ซื้อโทรศัพท์ซื้อไปทำอะไร
มีงานที่เต็นท์
เหรอ
พี่มีงานปีใหม่ตอนนี้ใครออกรถที่เต็นท์น่ะ
เอางั้นเหรอ
พี่ให้ทองไปเลย
อืม
แล้วก็มีรับลุ้นทองอีกอ่ะนะเว้ย
อืม
เออแล้วพี่ก็สั่งโทรไอเนี่ยทีวีห้าสิบห้านิ้วมาสิบเกือบสิบเครื่องแล้วก็สี่สามนิ้วเบ็ดเสร็จทั้งทีวีห้าห้ากับสี่สามที่สั่งมายี่สิบ
อืม อืม ออกรถแจกทอง
ออกรถ ออกรถแจกทองไปเลยแต่ออกแล้วก็คือได้ทองไปเลยแล้วก็คือมีลุ้นรับอีกต้องห้าบาทนะพี่ก็เลยว่ามันไม่พอเว้ยเดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์ในไอสตูกันดีกว่า
อะไรของพี่เนี่ย จริงเหรอ เอาโทรศัพท์ให้อีก
เออ มี iPhone 14ไหมคะ
สิบสี่รุ่นไหนคะ Pro Pro Max
Pro Max ก็ได้ค่ะ
Pro Max มีอยู่ค่ะ
อืม
มีอยู่เยอะไหมอ่ะ
สี่ห้าตัวค่ะ
สี่ห้าตัว
สี่ห้าตัว
อย่าบอกนะพี่จะเหมาทั้งสต็อก
เออมันมีเยอะกว่านี้ไหมอ่ะพอดีพี่จะไปจัดงานที่ร้านพี่
เดี๋ยวต้องไปดูในสต็อกอะค่ะ
ได้ได้รบกวนเช็คให้นิดนึงนะคะขอบคุณ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ
แต่มีทั้งหมดเหลือสี่ตัวค่ะแต่ว่าเออมันต้องซื้อพร้อมกับพวกอ c เซสซอรี่เคสฟิล์มอะแดปเตอร์อย่างเงี้ย
เค เอฟ ซี
เคสเคสฟิล์ม
เคสฟิล์ม
อ๋อเราฟังเป็น เค เอฟ ซี หิวพอดีเลย
อืมเนี่ยหิวไงด้วยพลังแห่งหิวอะไรก็หิวตอนเนี้ย
อันนี้คือ สิบสี่ Pro Max ใช่ไหมคะแล้วเอ่อกี่กิกอะคะ
ใช่ เอ่อน่าจะ ร้อยยี่สิบแปด
อ๋อร้อยยี่สิบแปด
แล้วก็อ c เซสซอรี่
แล้วก็อ๋อเวลาตอนนี้เราซื้อ iPhone 14 เราก็ต้องซื้ออันนี้คือแถมซื้อพ่วงซื้อเพิ่มเอาทำไมไม่
จะไปซื้อเพิ่มค่ะใช่ใช่
อืม
แถมเนาะ
ใช่ซื้อเพิ่ม
อืม
ซื้อเพิ่มแต่ว่าราคาจะถูกกว่าไหมอะ
แล้วก็จะมีใช่ค่ะบางสินค้าก็จะมีส่วนลด
แล้วตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ราคาอยู่ที่สี่หมื่นสี่เก้าร้อย
วันซื้อ
สี่หมื่นสี่เก้าร้อยก็รวม
ใช่
accessory แล้ว
ใช่อันนี้ยังไม่ได้รวมเฉพาะเครื่องถ้ารวมแล้วก็จะประมาณ
ถ้ารวมแล้วเบ็ดเสร็จก็คืออย่างละชุดถูกไหมคะคือเราจำเป็นต้องซื้อคู่กัน
ใช่ใช่ ถูกต้องใช่
แล้วมันจะอยู่ราคาเท่าไหร่อะคะ
ประมาณสี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดก็คือให้ไปเลย
เขาก็คือค้าแต่ราคาจะถูกกว่าอะไรเพราะไงเพราะยังไงลูกค้าก็ต้องใช้อยู่แล้ว
อ่าใช่สองชิ้นขึ้นไป ใช่ถูกยังไงลูกค้าก็
หมายถึงว่าพี่ให้
โอเค
ต้องใช้อยู่แล้ว
ก็คือตอน
หมายถึงว่าพี่ให้ลูกค้าพี่ไปเลย
ให้ไปเลยเพราะยังไงเขาก็ต้องใช้แกจะให้แต่โทรศัพท์หัวเขาก็เอาหัวตัวเองเสียบก็ไม่ใช่เข้าใจป่ะตอนนี้มีสี่เครื่องแล้วมันมีอีกไหมอ่ะ
ใช่ มีอีกไหมล่ะคะเดี๋ยวต้องเข้าไปดูสต็อกต้องถามผู้จัดการก่อนได้ค่ะ
ได้ได้ได้ค่ะ
จัดเลยตังเจ๊ไม่ให้ตังพี่
A few moments later.
เหลืออีกสามตัวค่ะมันไม่หมดละหมดสต็อกละเหลือสามตัวก็
อืมก็
อืม
จะเป็นทั้งหมดเจ็ดตัว
เป็นเจ็ดตัวเจ็ด
เป็นเจ็ดตัวซื้อรถเสร็จก็ให้
อืมอย่างนั้นพี่ก็รับเจ็ดตัวเลย
ลุ้นลุ้นรับอันนี้เจ็ดตัวไปเลย
ใช่
งั้นพี่รับเจ็ดตัว
ใช่ก็ขออ
เป็นมูลค่าเท่าไหร่คะ
c เซสซอรี่ ใช่ไหม
อ่ะคูณไป
คร่าวๆก่อน
ก็หนูว่าคูณเป็นสี่หมื่นเจ็ดไปถ้วนๆเนาะก็จะอยู่ที่สามสามแสน
สามแสน
สองหมื่นเก้าจัดไป
สามแสนสองหมื่นเก้าเพื่อลูกค้ากฤษดายังไงเราต้องจ่ายแก
อ่ะ สู้เจ๊
งั้นพี่รับหมดนี่ราคา
โอเคค่ะได้
โอ้
ค่ะ
จ้า
ลูกค้าที่มาออกรถที่เต็นท์ Kitsadagoodcar นะคะตอนนี้ทางร้านทำโปรโมชั่นออกรถและได้ทองไปเลยแล้วคุณยังมีเกี่ยวกับลุ้นรับของรางวัลมากมายอย่างเช่นลุ้นรับทองมูลค่าสูงสุดถึงห้าบาท
อืม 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 ห้าบาทเลยเหรออืม
อ่าทีวีห้าสิบห้านิ้วตอนนี้พี่มีสิบเครื่อง
โอ้ทีวีก็ได้ด้วยเหรอ
อ่า
ไปเอาไปจับปีใหม่
สี่ สี่สิบสามนิ้วอีกสิบเครื่องเป็นยี่สิบเครื่องและตอนนี้คือพี่นี่
Okay.
เห็นเห็นเลยว่าพี่มาซื้อโทรศัพท์ iPhone 14 รุ่นใหม่ให้ลูกค้า
ใช่ โหหนักมากเลย
ก็ยังลุ้นอีกนะ เอาไปใช้ปีใหม่ ยังไงถ้าลูกค้าอยากออกรถช่วงปีใหม่นะคะ มาที่เต็นท์ Kitsadagoodcar ย่านกาญจนาภิเษกได้เลยแล้วคุณจะได้ของพวกนี้กลับบ้านทันที
ครับ อืม
บ๊ายบา
บ๊ายบายปากินข้าว
ย